ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าฆ่าตัวตายนะแล้วก็อย่าไปฆ่าคนอื่นด้วย มันไม่ใช่ทางแก้ทุกข์หรอก เวลาทุกข์เกิดขึ้นจริงๆมีสติรู้ลงไป ขณะนี้จิตใจมีความทุกข์ ไม่ใช่ดูเพื่อให้หาย ทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกทุกข์ให้รู้ไม่ใช่ให้ละนะ ถ้าเราอยากละทุกข์นะจิตจะยิ่งดิ้นรนมากขึ้นแล้วจิตจะยิ่งทุกข์มากขึ้น แต่ถ้าทุกข์ให้รู้ดูซิ เธอจะทุกข์นานสักแค่ไหน นะ บางคนดูโอ๊ยทำไมมันทุกข์ยาวนาน อันนี้ดูยังไม่เป็น เวลาความทุกข์เกิดขึ้นนะให้ย้อนเข้ามา ให้เห็นจิตตัวเองให้ได้ เวลาความทุกข์เกิดขึ้นจิตไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบ นะ เมื่อจิตไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบ จิตอยากให้ทุกข์หายไปรู้ว่าจิตอยากเห็นไหม จิตมีความชอบมีความไม่ชอบมีความอยากมีความไม่อยากอะไรเกิดขึ้น ความดิ้นรนของจิตก็เกิดขึ้น ทันทีที่ความดิ้นรนของจิตเกิดขึ้นความทุกข์ก็เกิดขึ้นนะมันไม่ใช่ทุกข์เพราะเรื่องเดิมแล้วอันนี้ทุกข์เพราะทำตัวเองแล้ว เป็นทุกข์ซ้อนทุกข์ไปเรื่อยๆ ตราบใดที่ใจยังไม่สิ้นอยากนะความทุกข์ก็เกิดไปเรื่อยๆเป็นทุกข์ตัวใหม่นะไม่ใช่ทุกข์ตัวเก่า อย่างกระทบอารมณ์ที่ไม่ดีอกหักเนี้ย เวลาเราคิดถึง คนที่เรารักแม้หนีไปรักคนอื่นหรือ หนีเราไปแล้วเนี่ยหรือตายจากไปแล้ว เนี่ยเราเสียใจเราทุกข์ เราอยากให้เขากลับมาอยากให้เขาไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยความอยากเกิดใช่ไหม แล้วมันไร้เดียงสาเพราะความจริง ทุกอย่างเกิดแล้วดับ ทุกคนที่พบกันล้วนแต่ต้องพลัดพรากในที่สุดนี่เป็นธรรมชาติธรรมดา นะถ้าเราไม่เห็น ความจริงอันนี้ เราก็อยาก เป็นความอยากที่ไร้เดียงสา ถ้าเราภาวนาเรื่อยๆนะเราก็เห็น เอ๊ะ มีความทุกข์เกิดขึ้น เราอยากหายทุกข์ อยากให้สถานการณ์ดีเนี่ย มีความอยากนานาชนิดเกิดขึ้นนะ เช่นเราจีบผู้หญิงอยู่เขาไปเดินกับคนอื่นเนี่ยเราอยากให้เขามาเดินกับเราคนเดียวเนี่ยมีความอยาก เป็นความอยากลมๆแล้งๆนะก็เข้าไปเดินกับคนอื่นมันยุ่งอะไรกับเขา หรืออยากให้เขารักเราอะไรเงี้ยสั่งได้ที่ไหนอ่ะ เพราะให้ความอยากทั้งหลายนะเป็นเรื่องไร้เดียงสานะแล้วอยากทีไรทุกทุกที นะเพราะฉะนั้นเวลามีความทุกข์เกิดขึ้นนะให้รู้นะไม่ใช่ให้อยากละ ถ้าพยายามละเมื่อไหร่